เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีใครอยู่บ้านมาเว้ย เฮ้ย
สวัสดีครับลุง
เออ เนี่ยโทรศัพท์มึงเนี่ย กูสั่งมึงไปเมื่อสองวันที่แล้วเนี่ย
ครับ
ใช้ไม่ได้แตกแล้ว
เอออะไรนะ
แตก
โทรศัพท์แตก
เออ
เป็นอะไรแตกครับ
มันตก
ก็มันไม่ได้ความผิดของผมอะลุงลุงทำโทรศัพท์ตกแตกมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมมาลุงซื้อต่อผมไปแล้ว
อ้าวก็ไหนตอนที่ว่ากูซื้อมึงมึงบอกว่ารับประกันไง
ใช่ผมบอกว่ารับประกันหมายถึงว่ารับประกันตัวเครื่องตัวเครื่องถ้าเกิดเป็นไรระหว่างใช้อะผมรับประกันยินดีเอาคืนแต่เนี่ยลุงทำตกแตกเองมันไม่เกี่ยวกับในประกันไม่ได้อยู่ในประกันนะครับ
อ้าวกูไม่รู้หรอกแต่ว่ามึงบอกว่ามึงรับประกันตอนนี้โทรศัพท์กูสั่งมึงไปได้แค่สองวันนี่กูยังไม่ได้ใช้เลยตกแตกหมดแล้ว
ก็ลุงไม่โทษตัวเองมั้งอะครับ
โทษอะไรอะโทรศัพท์มึงใน คุณภาพไม่ได้เลยตกนิดเดียวก็แตกแล้ว
ลุงทำตกแตกเองหน้าจอแตกแต่ลุงจะมาให้ผมรับผิดชอบ
เออมึงต้อง
อย่างเงี้ยจริงๆแล้วลุงอะต้องเป็นคนไปทำเองไปซ่อมเองจ่ายตังค์เองมันไม่เกี่ยวกับผมแล้วครับผมขาย
ซ่อมเองซ่อมเองอะไรก็มึงบอกว่ามึงรับประกันแล้วมึงมึงมึงเห็นใจกูไหมไอ้เสียตังค์ไปตั้งเป็นหมื่นเนี่ย
ผมเข้าใจว่าลุงเสียตังค์แต่ของผมอะก่อนที่ลุงจะซื้อไปมันดีมากเลยมันก็ผมใช้อยู่
เออ ก็กูใช้ไม่ได้อ่ะ
ก็ลุงทำตกแตกอะครับ
ก็โทรศัพท์มึงโทรศัพท์มึงห่วยไอ้หลอกขายกู
ลุงพูดกับผมดีก็ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
ลุงเป็นผู้ใหญ่แล้วนะ
เออ
แก่แล้วเนี่ย
เออกูก็พูดรู้เรื่อง
เอารู้เรื่องแล้วลุงก็ มาโวยวายหน้าบ้านไม่เกรงใจ ผมบ้างเลยอะ
เอางี้ มึงต้องรับผิดชอบกู
ลุงร้านผมอะบ้านผมเนี่ยไม่ใช่ร้านโทรศัพท์ ซื้อนี่มือต่อมือ ลุงไปซ่อมที่ร้านนู่น
กูไม่รู้กูไม่กูไม่ซ่อมนะเอาเป็นว่ามึงเอาโทรศัพท์ของมึงคืนไปมึงเอาเงินคืนกูมา
คืนไม่ได้ครับผมเพราะว่าผมเอาโทรศัพท์เครื่องนี้ขายลุงไปใช่ไหมผมก็ไปซื้อเครื่องใหม่มาแล้ว
โถ่ไอ้แม่
อ้าวลุง
มึงมึงมึง ไอ้กูเสียเงินไปแล้วเนี่ยไอ้มึงต้องรับผิดชอบดิ
ผมไม่คุยกับลุงดีกว่าคุยไม่รู้เรื่องอ่ะ
เอางี้เอางี้มึงจะคุยกูรู้เรื่องมึงออกมาคุยกูข้างนอกนี่ไหม
คุยตรงนี้ก็รู้เรื่องครับ
ไม่รู้เรื่องหรอกมึงมึงมาดูดิมาดูมาดูสภาพโทรศัพท์นี่เดี๋ยวหาว่ากูพูดโม้
ผมว่าลุงเอาเวลาไปร้านซ่อมโทรศัพท์ให้เขาเปลี่ยนหน้าจอใหม่ดีกว่า
เอางี้กูกูไม่กูยังไม่ซ่อมนะกูยังไม่ซ่อมแต่ว่ามึงออกมาคุยกับกูก่อน
ผมไม่ออกคุยตรงนี้ก็รู้เรื่องครับลุง
เออกูไม่ทำอะไรมึงหรอกแม่ เฮ้ย
แล้วลุงก็ยังเสียงดังอยู่อย่างเงี้ยเขาก็เนี่ยมองเป็นแถบเลยเนี่ย
แม่ เออกูไม่ได้ทำอะไรมึงหรอกเอามึงเอามึงออกมาดูสภาพมันดิกูจะให้มึงดูสภาพ โทรศัพท์มันใช้ไม่ได้
ไหนอะ
อ่ะก็มึงก็มาดูดิ
ตรงนี้ก็เห็นนะครับลุง
เนี่ยมึงออกมาดูเนี่ยมันมึงมาดูอ่ะมึงดูดิเนี่ยเห็นไหมแตกหมดแล้วเนี่ย
ลุงก็ไม่รู้เรื่องเลยลุงทำหล่นแตกเองอะ
แล้วมึงมาดูหน้าจอเนี่ยแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยเลย
สรุปแล้วมึงจะรับผิดชอบป่ะ
ผมลุงก็ไปซ่อมร้านโทรศัพท์นู่น
มึงจะรับผิดชอบหรือมึงไม่รับผิดชอบ
ไม่เกี่ยวกับผม
ไอ้ไม่รับ
โอ้ยแม่ง ผมอุตส่าห์พูดลุงดีๆนะเนี่ยเป็นไง โทรศัพท์ซื้อไปยังดีๆอยู่เลยทำตกแตกก็มาให้กูรับผิดชอบ